วันนี้มาถ่ายงานกับทางmonchouครับ
ก็จะเป็นคอนเซปต์ว่าคำที่มีคุณค่าครับผม อย่างเช่นแบบคำว่ารักคำของฉันคำของเธออะไรประมาณนี้ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมีคู่ซี้คนใหม่แล้วครับ
ครับผมก็นี่แหละครับเป็นคู่ซี้คนใหม่ของพี่เองก็คือน้องซีนะครับ
นี่เลยครับผมก็มีเหมือนกันคู่ซี้ของผมน้องวิสกี้ครับ
ก็คือหนูเปลี่ยนคู่แล้วหนึ่ง
ติดตามพวกเราและน้องๆได้ที่monchouนะครับ